ค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสัดีพ่อ
บ
สวัสดีครับ
ไสวนะคะ
ครับผม
ขอแสดงความเสียใจกับ เอฟ ซี ที่ไม่สมหวังเนาะ เพราะว่า <laughs> ก็ก็ให้ไป
<chuckles> ครับ
คือคือหมายถึงว่าคำนวณสุดความสามารถแล้วเนอะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือมันเจ็ดสามเก้านะพ่อเนาะ
แต่ว่า อ่าแล้วก็เจ็ดแปดมันก็ไปไปค่อมกันนิดนึง
ครับเจ็ดสามเก้าสมมุติว่าถ้า
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านไหนมีไหวพริบเนี่ยก็คือถ้าไปตัดก็จะ
ใช่
ไปตัด
ถูกอยู่นะพ่อเนาะ
ใช่
ได้ตรง ๆ นะคะ
แต่ว่า
เออ
แล้วก็เป็นตัวเน้นพร้อม
แต่ว่าครั้นี้ก็อย่างว่าเนาะเขาก็ต้องตามหลายอาจารย์ใช่ไหมลูก
ครับ
อืมบางคนก็ตามพ่อบ้าง
ครับ
บางคนก็ไปตามอาจารย์อื่นบ้างเนี้ย
ครับ
เขาก็พะวักพะวงก็เลยมันหลายหลายหลายตัว
มันหลายตัวหลายหางก็เลยอาจจะไม่ได้ตัดของพ่อเนาะ
เนาะ ครับถ้าตามของพ่ออันนี้อันนี้พูดพูดกันแบบ เอ่อไม่ได้เข้าข้างเนาะ
ครับ
แต่ถ้าตามของพ่อน่ะมันก็ถูกอยู่แล้วล่ะเพราะว่าตั้งเจ็ด ไอ้สามไอ้เจ็ดสามเก้า
ครับ
กับเจ็ดแปด
ครับ
อ่าก็แปดสี่แปด
ครับ
อืม
ก็คือว่าถ้าลงทุนเฉพาะของคุณพ่อเนี่ยยังไงก็ไม่ขาดทุนนะพ่อเนาะ
ไม่ขาดทุนนะครับ
ก็คือถ้าไปตัดซื้อมันก็มีเจ็ดเก้าตรงๆเนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
เจ็ดสามเจ็ดเก้า
ครับ
เนาะ บ่ได้กลับ
อืมเจ็ดเก้า
อืมครับ
<chuckles> เลขพ่อบ่หลายตัวพร้อมเดะ งวดเมื่อกี้นี้
ครับ
ใช่
นะคะ
งวดก่อนก็ยังถือว่าถูกเนาะ
อ่า
งวดก่อนถ้าถูกนะครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็ถูกนะครับ
ไม่ แล้วปกติเนี่ยพ่อก็จะเป็นคนที่แบบว่าอ่าเน้นเรื่องไม่หลายหาง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า เอฟ ซี บางท่านอาจจะมีทุนน้อยใช่ไหม
ครับ
มีทุนน้อยแล้วก็ลงคือลงทุนไม่เยอะ
ครับ
แต่ครั้นี้ว่า มันก็ มันก็อยู่ที่พ่อด้วยแหละ <laughs> เพราะ
ครับ
จริงๆมันมีนะเนี่ยเนี่ยเจ็ดเจ็ดเก้ามันก็มีเจ็ดเก้ามีหมดเลย
อืมเจ็ดเก้ามีเลขสองตัวใช่ไหมพ่อ
มีหมดเลยมีหมดเลยแต่ว่าพ่อไปชอบสามเจ็ดไปไอ้ไอ้สามเก้ามากกว่า
อืม ครับ
เจ็ดสามเก้า
ครับ
นะ
เจ็ดสามเก้า
ก็ ก็ขออภัย
ครับ
ขออภัยที่ที่ ทำให้ไม่สมหวังเนาะ
แต่ว่าคุณพ่อให้บนก็ออกบนอยู่เนาะ
ค่ะ
ออกบน
ถ้าตัดซื้อนี่ก็ซื้อแต่เฉพาะบนได้เลย
ใช่
ค่ะ
เจ็ดเก้าเนาะเจ็ดสามเก้าก็
ครับ
เข้าบนมาสองงวดแล้วเนาะ
อืม
อืม
สองศูนย์เก้า
ใช่
แล้วก็ เจ็ดเก้า
ครับ
อืมถ้าตัดซื้อก็จะมี เจ็ดเก้าเจ็ดสามสามเก้าอย่างนี้เนาะมันก็จะมีเลขสามคู่
ใช่ แล้วแล้วพ่อจะมีความมั่นใจอยู่อย่างหนึ่ง เหมือนเหมือนที่แล้วที่ให้สัมภาษณ์ก็บอกพ่อบอกว่าถ้าไม่เบิ้ลก็หาม
อืมค่ะ
อืมครับ
ใช่ไหม ไม่เบิ้ลก็หาม แต่ครั้นี้เราบังเอิญไปให้ไปให้หามผิดไง เออเบิ้ลผิดเออแปดสี่แปด
ให้หาม ครับ
ไปไป ไปไอไอไอแปดแปดเออใช่แปดสี่แปด
ครับ
มันไปหามผิดตัว
ครับ ก็คือรู้อยู่จับหลักถูกนะพ่อเนาะ
ใช่
ว่าจะมาหาม
แต่ว่า เอ่ออย่าง เอฟ ซี เมื่อวานนี้ โทรมาจากอะไรนะลอนดอนเลย
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เขาบอกว่าเจ็ดกับสามมันมันตัวเดียวกัน
เจ็ดกับสามตัวเดียวกัน
เออเขาก็เลย ซื้อกลับไปกลับมา
อ๋
อืมแต่นู้นมันเป็น
อืม
อครับ
เป็นไอ้ยูโรเนาะไอ้เขาเรียก
ดอลลาร์
เออได้ได้ได้ยี่สิบอ่าได้สองพันห้ายูโร เออเงินไทยเราเท่าไหร่ไม่รู้ก็ไป
อ๋อครับ สองพันห้า
<laughs> เออเขาก็ขอ
มันเป็นตาได้หลายอยู่เดะ เพราะว่าอัน
อืม
เขาก็ขอหมายเลขบัญชีมาอยู่เมื่อวาน
นั้นเนาะ ค่ะ
เออ
อ๋อ
เขาก็ร่วมบุญมาอยู่เนาะค่ะเนาะ
ขอหมายเลข เออเขาเขาขอมาอยู่แต่เราก็คือเขา
อืมครับ
เขาบอกว่าเขาจะ อ่า คือเมื่อก่อนมีไลน์
ครับ
อันนี้ไลน์มันหายเขาจะทักไลน์มาใหม่แล้วให้เอา หมายเลขบัญชีให้ ก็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 
อ๋อครับ
ก็เลยยังยังยังไม่ส่งมา
ครับครับผมเนาะก็สมมติ
อืม เออ
เอฟ ซี ท่านไหนเนี่ยได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อในงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อยากจะร่วมบุญกับคุณพ่อ
ครับผม
ก็ติดต่อทางเบอร์โทรคุณพ่อได้เลยนะครับคุณพ่อก็ค่าสมุดค่าปากกาเนาะพ่อเนาะ
ได้ครับ ใช่
ค่าคำนวณนะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นกำลังใจให้กัน
เออก็ให้กับให้กำลังใจทั้งผมด้วยทั้ง เอฟ ซี เอ้ยทั้งเอ่อเอ็กบินด้วยเนาะ
ครับครับพ่อ
ค่ะ
ให้กำลังใจกันนิดนิดเออยังไงก็กดไลค์กดแชร์มา
ครับ ครับ
หรือไม่ก็ให้กำลังใจทางในด้านอีกอีกช่องทางมันมีช่องทางอื่นก็มีเนาะครับเนาะ
ครับครับพ่อ
ค่ะ
อืม
เออของของผมก็คือกดไลค์กดแชร์เนาะพ่อเนาะของแอดมิน
ครับผมกดไลค์กดแชร์มาก็มันก็ มันก็จะเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเราสังคมเนี่ยเนาะ ในในในเมื่อเราเดินทางนี้มาแล้วเนาะ
ครับ
ก็ขอกำลังใจกันแค่สองอย่างแค่นั้น <laughs> เออ
ครับ ครับ ก็คือเหมือนที่คุณพ่อได้พูดเอาไว้เนาะก็คือ
ก็
ครับ
เดินตามกันไปก่อน
ใช่เดินทางกัน
ค่ะ
นะพ่อเนาะเดี๋ยวก็จะ
ไปก่อน
กู้ชื่อเสียงให้นะครับผมให้
อ่า ฮะกู้
เอฟซี นี้ได้ทุนกลับมาคืนสักนิด
กู้ทุนคืนให้
กับกู้ทุนคืนให้นะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ แล้วแบบว่าต้นปีแล้วมันเข้า สอง งวดติดแล้ว อย่างงี้ค่ะพ่อมีโอกาสที่จะเดินดีทั้งปีไหมคะสูตรนี้?
อ่า ผมผมเอ่อพ่อว่านะ
อยู่
มันน่าจะไปอีกหลายหลายงวดเหมือนกัน
อ๋อ
อืมค่ะ
แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะนี้หรือไม่ เอ่อลักษณะข้ามเขาเรียกข้ามโขงเนาะไอ้ประเภทนี้เขาเรียกข้ามโขง
อันนี้ข้ามโขงใช่ไหมพ่อ
ข้ามโขง
<laughs> ครับ
เออเจ็ด
หรือไม่อาจจะเป็นตรงๆก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เออเจ็ดสามเก้าเนี่ยมันข้ามโขง
มันข้ามโขงเนาะ
แล้วก็ก็ก็เรียงไว้เนาะเจ็ดแปดอย่างเงี้ยนะ
ครับ
จริงๆมันก็ ถ้าคนถ้าถ้า ถ้าคนซื้อเป็นมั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 น
เขาไปตัดเล่นเนาะค่ะเนาะ
อ่ามันถูก
ครับ
<chuckles>
ถูก
ครับ
ถูกเลยล่ะ
ครับครับผม
แต่ก็ไม่ไปไม่ไม่ตำหนิ
วัน
เอฟ ซี แล้วเพราะว่าเราเราเป็นคนให้ <laughs> เราเป็นคนให้
เราก็ไม่คิดว่ามันจะออกงี้นะพ่อนะผมก็คาดหวังสามตัวเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะเอฟซีก็คาดหวังสามตัวเหมือนกัน
ใช่ ใช่ อ่าฮะ ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่ามันมาออกอย่างนี้นะพ่อเนาะ
อ่า
อืม
ก็ อ่ะตามกันอีกนิดนะครับ
ครับ
ทีหลังให้สองโตตัดให้นำแหน่
ค่ะ
<laughs>
<chuckles>
ก็เราก็มั่นใจเนาะ
ก็ให้สามเก้า
อืม
ก็ตัดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสามเก้าเก้าสาม
อืม โอ้ เราก็มั่นใจเนาะ
อืม
ก็ตัดให้ แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นซื้อเป็นเพิ่นไปตัดเอาเป็น
อ่า ครับ
เออ
ตัวเน้นพร้อมเนาะค่ะเนาะ
อืม
ครับ อืมถ้างั้นก็ต่อไปให้ท่านผู้ชมเนี่ย
อืม
ตัดด้วยนะครับผมอย่าเอา
ค่ะ
ใช่
แค่สามตัวเนาะ
ใช่
ก็คือถ้าโลภมากลาภจะหายนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
โลภมากลาภหายแหล้ว
เพราะว่า
ครับ
สามตัว
งวดแรกของปีมันเข้า
อืม
สาม ตัวเลยเนาะ <chuckles> ท่าน
ครับ
เออ
ผู้ชมก็เลย
ครับ
ผมก็
มักสาม ตัวนะ
คือพ่อเองพ่อก็ คือ คือก็ว่ามั่นใจแหละลูก
ครับ
ค่ะ
มั่นใจที่เอาตัวนี้มาลง แล้วก็มั่นใจที่พูดว่ามัน มันไม่เบิ้ลก็หาม
ครับ
อืมค่ะ
เพราะว่ามันเป็นตามรอบพอดีลูก
ครับ
เออเป็นตามรอบพอดีเลยพ่อก็เลยว่าเออทำไมมันทำไมอันนี้
ครับ
เออ
เนาะทีนี้มาวันนี้ก็เดี๋ยวต่องวดให้กับท่านผู้ชมเลย
ครับ ครับผม
นะครับ
ก็เนี่ยนี่สดๆเลยครับนี่
ครับผม อ๋อ คุณพ่อกำลังคำนวณใช่ไหมพ่อ
สด สดๆเลย
คำนวณสดๆ
สดสด อ๋อ อันนั้นเป็นต่างประเทศใช่ไหมพ่อ
สดๆเลย ทั้งต่างประเทศทั้งทั้ง ทั้งต่องวดอ่าสองตัวก่อนเนาะอ่าเป็นรัฐบาล
อ๋อครับครับพ่อ
เนาะครับเนาะ
จะเพิ่มให้สามโต้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวสามตัวเดี๋ยวอีกนิดนึงก็
ครับครับพ่อ
ค่ะ
เหมือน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 อย่างที่เคยเนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้แอดมินมาอีกทีหนึ่ง
ครับ
เอ่ออาจจะเป็นรอบ สองเนาะอันนี้มันเพิ่งมันเพิ่ง
มันเพิ่งต่องวดพ่อ
เพิ่งต่องวดเนาะก็
ฝันก่อนให้ฝัน
ครับ
เอ่อให้ให้
ก่อน
ให้เอาไปไปจับต้องลอตเตอรี่ก่อน
ครับพ่อ
เนาะครับเนาะ ก็ ก็ไม่คิดว่ามัน อืม
คุณพ่อกำลังคำนวณแบบสดๆเลยเนาะค่ะ <chuckles>
<laughs> สดๆเลยครับ เออมาแบบ มาแบบไอ้เขาเรียกอะไรจู่โจมเลย
ครับ มาแบบจู่โจมนะพ่อเนาะ
ค่ะ
อ่าจู่โจมเลย อ่า
ก็จะมีทั้งรัฐบาลนะครับ แล้วก็ต่างประเทศ
อ่า ครับผม
ต่างประเทศนี่คนก็ขอกันเยอะใช่ไหมพ่อ
ก็ก็เยอะฮะส่วนใหญ่
ค่ะเมื่อคืนก็เข้าแม่นบ่คะพ่อ
เมื่อคืนก็เข้าสองเก้าเนาะผมให้ไปสองเก้ากับสามเก้า
อืมค่ะ ค่ะ
เนาะก็มันก็เข้า
หลายคนก็มักต่างประเทศเพราะว่ามันมีแค่สองคู่เนาะค่ะ
อ่าอ่า อ่ามันเร็วมันเร็วด้วยไงลูก
ค่ะแล้วก็ไม่เยอะนะคะ
อ่ามันมันก็ไวด้วยเนาะ
ออกดู
ค่ะ
ออก
ออก
อืม
บ่อย
เร็ว
ครับ
ซื้อได้เร็ว
เอ่อ สาม สามสามวัน เนาะสามวันออก
วันนี้ก็วันเสาร์นะพ่อเนาะ
อ่าวันนี้วันเสาร์ อดใจนิดนิดหนึ่งเนาะอดใจนิดหนึ่ง
เสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็ออก
มันก็โอ้โหเลขมันก็มีไม่เยอะเนาะเมื่อคืนก็ให้ไปแค่นี้แหละเออ
อืมสองเก้าแล้วก็สามเก้าเนาะค่ะ
สองเก้าสามเก้า
มันมันถูกทุกวันเลยใช่ไหมพ่อ ของต่างประเทศเนี่ยครับ
ส่วนใหญ่เนาะลูกเนาะ เอออันนี้อันนี้ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาพ่อคุยเนาะ
ครับ
ก็ ค่อนข้างแต่ว่าไม่เข้าข้างนึงก็เข้าข้างนึงเงี้ยลูก
ค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าเข้าสองตัวเนาะพ่อเนาะ
ใช่สองตัว
ก็คือคุณพ่อให้มาสองตัว มันจะเข้าตัว
อ่า
ค่ะ
หนึ่ง
เข้าเข้าเข้าคู่หนึ่ง
เออเออ เข้าคู่หนึ่ง
ค่ะ
จ้า
เมื่อคืนเข้าสองเก้าแต่ว่าก่อนหน้านั้นเข้าเจ็ดแปดตรงๆเลยที่เรามาถ่าย
อ่า เจ็ดแปด
เออครับ
ทันนะพี่นิว
เออนั่นแหละ
ครับเจ็ดแปด
ค่ะ
เออแปดเจ็ดแปด
ตรงตรงแปด
แปดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดตรง
อ่า
ค่ะ
ตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
แปดเจ็ดตรงๆ อันนี้ก็สองเก้ามันก็ตรง
ครับ
อืม
ๆอืมแต่ว่าบางท่านเขาบอกว่า อ่าอะไรขอ เลขห้าตัวพ่อไม่เข้าใจ
ห้าตัว
เออ
อ๋อเลขห้าตัวอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
เออต่างประเทศแต่มันห้าตัวมันเป็นยังไงพ่อก็ไม่เข้าใจ
อืม
ให้เขาส่ง
มันมีสี่
คำนวณยากเด้อห้าตัว
ข้อมูลมาอีกทีหนึ่ง
ยากเนาะค่ะเนาะ
อ๋อมันยากนะพ่อเนาะ
ยากอันนี้พ่อ
ห้าตัวมัน
แต่ว่า
ก็เลยว่า
คำนวณยาก
สองตัวเข้าขาหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ
ใช่ใช่
เออ
เพราะว่าเลขแค่สองคู่
อืม
เลขพ่อน้อยนะเลข
น้อย
น้อย
เลขพ่อมีแค่สองคู่นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อะไร
ก็คือว่ายังไงก็ได้กำไรอะเนาะถ้ามันมา
นี่ไงพอ
แม่น
พอทำไปเสร็จแล้วพ่อก็วงเนี่ยแล้ว สองเก้าสามเก้าแค่นั้นเลยพ่อก็เอามาอันนี้ให้
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ง่ายๆนี่สูตรนี้นะพ่อไม่ห่วงนะสำหรับ แอดมินเนี่ย
ครับ
ง่ายๆเลยแต่เพราะว่าคงไม่มีเวลาไปทำหรอก
ครับ
<chuckles>
<laughs> ไม่มีแล้วพ่อ
เพราะว่าเบิ่งก็บ่ค่อยเข้าใจ เพราะว่าเราก็บ่ชำนาญเรื่องนี้เนาะ
ครับ
ใช่
ครับ
<chuckles>
อันนี้ก็สูตรคำนวณใหม่ ก็เหมือนอย่างที่งวดที่แล้วเนี่ยไอ้ไอ้เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดไอ้เจ็ดสามเก้าเนี่ยอันนี้ก็ผสมกันลูก
ครับ
ค่ะ
อืมแต่แต่แต่ว่าไอเนี้ย จริงๆแล้วมันเป็นคู่อยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อครับ
อืม
ห้าสองห้าสามแต่ว่า แม่เขาบอกว่าทำไมไม่จัด ตรงนี้ พ่อก็เลยบอกเออเอาไม่เป็นไรนะให้ได้สักข้างหนึ่งก็โอเค
ครับ
ค่ะ
อืมครับให้มันถูกสักข้างหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะพ่อเนาะ
เออ ให้มันถูกสักข้างหนึ่งใช่
แล้วแต่ละอาจารย์ส่วนใหญ่คำนวณต่างประเทศนี่โอ้ย
ฮ่า
เลขถือว่าเยอะมากเลยนะพ่อ
เยอะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าของคุณพ่อนี่ก็ถือว่าน้อยมาก
เพราะไม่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 เน้นให้มากลูก
ครับ
อ่าไม่เน้นให้มากเลยเพราะว่า คือมันจะได้ ถ้าถูกก็โอเคมันจะได้ได้เลยไง
ครับพ่อ
ได้ตังค์เลย
ครับ
แต่ถ้าไปลงทุนมากเอามันก็ไม่คุ้ม
ครับ
นี่บางท่านก็บอกว่าไปซื้อในเว็บก็กลัวเว็บโกงอ่า พ่อก็บอกว่าเออถ้าเว็บโกงเราก็หาคนที่ที่เขา อยู่ใกล้ตัวเราที่ว่า
ครับ
เชื่อใจได้ใช่ไหมครับ อืม
ครับ
อ่าเดี๋ยว
ก็คือวันนี้มาก็ต่องวดให้ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ต่าง
ค่ะ
ครับ
ประเทศเนาะพ่อเนาะ
อ่าฮะต่อ
ก็เป็นชุดสองตัวทั้งหมดนะเนาะ
มัน ค่ะ
อ่าผมเอาสอง
มื้อนี้ก็มาไวเนาะ
ครับ
คุณพ่อก็เลยบ่ทันได้คำนวณไว้
เอาไว้
ครับ
วันนี้คำนวณแบบสด
เดี๋ยวเอา
ๆ
อืม
เอาแบบสดๆเลย
เลยนะคะ
แต่ว่าเลขเลขพ่อแม่นนะครับ
นะครับ
ค่ะ
ต่างประเทศเนาะเป็น
ครับ
ก็คือว่าหน้าหน้าทำเลขสี่ตัวห้าตัวถึงจะยากแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะเพราะว่าเลขคุณพ่อแม่นเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืมมีมีเปอร์เซ็นต์ถูกอยู่
แต่ว่าสำหรับผู้งบน้อยก็มักสองคู่
ครับผม
อืม
คือ
ครับ
ค่ะ
ก็ คือคือ คือถ้ายิ่งน้อยก็ยิ่งลงทุนน้อยแต่ว่ามันมันได้เยอะไง
ครับพ่อ ครับ
มันได้เยอะเอ้ยไปมากตัวลงทุนเยอะมันก็ไม่อันนี้เนาะ
ครับ
อ่า เดี๋ยวนะให้พ่อดูแบบเป็น สอง สามแล้วกันเนาะ อ่า อ่านี่วันนี้มีมีสามหางเลยไอ้ต่างประเทศ ต่างประเทศมีสามหาง
เอาวันนี้มีสามหางใช่ไหมพ่อ
สามหางต่างประเทศ
ก็ก็คือซื้อกันบนล่างใช่ไหมพ่อ
ครับผมก็มันมัน คือเราไม่สามารถวางได้หรอก
ครับ
เหมือนเหมือนอย่างเงี้ย เหมือนอย่างหวยรัฐเนี่ยเราก็วาง วางไม่ได้ว่า
ครับ
อันนี้เป็นบนเป็นล่างแต่ว่าเป็นเป็นบางบางบางงวดเนาะ
ครับ
บางงวดพ่ออาจจะ อาจจะมั่นใจว่าเออนี่มาล่างแน่มาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
เอ่ออันนี้เดี๋ยวนะ หก หกห้าเนี่ย พอบางล่างเลย งวดที่จะมานะ
อ๋อครับหกห้า
หกห้า
วันที่หนึ่งใช่ไหมคะวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ใช่
ครับผมครับผม อ่าอ่า
อืม
ไหมคะพ่อ
วางล่างเลย
หนึ่งกุมภา
ครับผม หกห้า อันนี้ ไอ้สี่เจ็ดเนี่ยมันก็เป็นตัวรองเนาะ เออสี่เจ็ดเป็นตัวรองเพราะมันมันมันกระสูตร เขาเรียกอะไรเอ่อเอ่อสูตรผสม
ครับ
<laughs> เอาวันนี้ก็เอาไปหกห้ากับสี่เจ็ดก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
ไปหา อ่าเนี่ยแหละ
หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลนะพ่อเนาะ
อ่าไปหาหยิบจับรัฐบาลก่อนลูก
อืมเดี๋ยวจะดังนะครับผมจะหาไม่ได้นะครับ
หก ห้า
<laughs> ใช่
หกห้ากับสี่เจ็ดเนาะค่ะ
จ้าหกห้าสี่เจ็ด
ครับ
เพราะว่า คือ วันที่แล้วนี่เจ็ดเก้ากับ กับเจ็ดแปดอั้นหมดเลยนะ
อ๋อครับ
ทางเหนือนี่เขาอั้นหมดเลย
เจ็ดเก้ากับเจ็ดแปดดังอยู่เนาะพ่อเมื่อกี้เนี่ยงวดเมื่อกี้เนาะ
ดังดังดังเขาดังมากเลยเขาบอก
ครับ
เขาก็ เอฟ ซี ก็ ทักไลน์มาบอกโอ้ซื้อไม่ได้แล้วพ่อเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเก้าอะไรเนี่ยซื้อไม่ได้แล้ว
ครับ อืมครับ
อืม เพราะว่าเหมือน จริงๆเราก็ให้เป็น นานกว่านั้นเนาะมาลงลงนานกว่านั้น
ครับ คุณพ่อก็ลงแต่เนิ่นๆเลยนะพ่อเนาะ
ยังเนิ่นๆเลย
<laughs> ครับ
เพราะว่างวดที่แล้วไม่มีโค้งเราไม่มีโค้งสุดท้ายเนาะก็ปิดปิดปิดฉาก
ครับ ครับ
ค่ะ
เลย
ครับ
อืม
ก็งวดนี้ก็เอาไปก่อนเป็นหกห้าแล้วก็สี่เจ็ด
จ้า จ้าจ้า
แต่ว่ากันเก่าหาได้บ่คะพ่อ
มันมันก็
กันกันไว้ดีกว่า
ไอ้ไอ้หกกับเก้านะพ่อพูดประจำเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียดายเหมือนสองศูนย์เก้า สองศูนย์หกอีก
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
หกกับหกกับเก้าเดี๋ยวมันมันรู้สึกมันจะ มันจะมันจะกลับกันได้
ครับ
อืมกลับกัน ก็เอาเอาเอาตัวนี้ไปก่อน
ครับ
นะครับเนาะ ก็ยังไงก็ ขอแสดงความเสียใจกับ เอฟ ซี ที่ อ่าพูดอีกครั้งนึงเนาะ
ครับ
ขอโทษขออภัยเนาะที่ไม่ ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับก็ก็คือว่า
เออ
แต่คนที่ถูกก็มีอยู่ที่ถูกกับคุณพ่อเนาะ
มีมีมีครับมีแต่ว่าก็ก็มันไปไปลบกับไอ้
ครับ
เขาเรียกอะไร ไปบวกลบกับไอ้ ส่วนที่เสียไป
ครับ
มันไม่ตรงเนาะ
ครับไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่ก็ได้พ่อ
ได้
ก็คือหรือไม่อาอาจจะเอาแค่ตัวเน้นแล้วก็ไปตัดด้วยก็ได้เนาะค่ะ
ได้ ใช่
ครับ
สำหรับสามตัว
ใช่
อืม
อันนี้เอาสองตัวไปก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว มาอีกสักโค้งหนึ่งก็โอเค แต่ส่วนใหญ่แอดมินจะมาแค่สองสองครั้ง
ครับ
อ๋อครั้งครั้งนี้ก็คือคือไปไปแนวทางก่อนเนาะ
ครับพ่อ
อ่าแล้วอีกครั้งหนึ่งก็อ่าอาจจะ
สามตัวเนาะค่ะเนาะ
สามตัวไปเลยเนาะ
ครับ บางงวดก็มาสามบางก็บางงวดก็มาสองนะพ่อเนาะ
ครับครับอันนี้มันมันก็อย่างว่าเนาะเพราะว่า แอดมินก็วิ่งหลายที่
ครับ
เอ่อวิ่งหลายที่บ้าง อ่าแต่ว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับผมผมผมขอร้องว่าเออให้ให้กำลังใจกันหน่อย
ครับ
เพราะว่า ค่าน้ำมันรถก็แพง
ครับพ่อ
<laughs> ไปหาไปหานู่นนะนี่มา
<laughs> ครับ
ค่ะ
หาให้ สารพัด
อืมครับก็คือขี่หาแนวทางให้กับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ครับ
มันมันมัน ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับครับพอเป็น
ค่ะ
เออเป็นแนวทางให้
แนวทาง ก็คือหกห้าเป็นตัวเน้น
ครับผม
สี่เจ็ดเป็นตัวรอง
ครับผมที่เจ็ดเป็นตัวรอง
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น เก้าห้า เนาะค่ะเนาะ
อืมเก้าห้าเป็นตัวกันนะครับ
อ่าอ่า เก้าห้าเป็นตัวกัน
ค่ะ
ท่านผู้ชม
เพราะว่ามันหกกับห้ามันส่วนใหญ่มันก็จะ
แล้ว
เอ่อมันจะทรยศกัน
ค่ะ <chuckles>
ครับพ่อ <laughs> อืม
หกกับเก้าแม่นบ่ค่ะพ่อ
หกกับเก้าเนี่ย
อืม
คือพ่อเวลาคำนวณขึ้นมาปุ๊บไม่อยากให้มีหกไม่อยากให้มีเก้า เพราะมันต้องมา
มันต้องกลับใช่ไหมพ่อ
มันต้องมากลับไง
แต่ว่าก็เป็นไปบ่ได้
อืม
เพราะว่ามันมาดู๋เนาะค่ะพ่อ
<laughs> ใช่มันมาบ่อยพ่อบอกว่ามันเดินเห็นไหม
<chuckles> หกกับเก้า
ครับ
พ่อบอกว่าเก้ากับหกนะมันจะเดินตลอดเลย
ครับ
ค่ะ
อืมไม่ว่าจะต่างประเทศไม่ว่าจะของเรา
ครับ
อ่า
แล้ว
มาตลอดแม่นบ่ค่ะ
แล้วมันปีนี้มันมาแล้วสองงวดก็มีมีเก้ากับหกมาเลยสองงวดตั้งแต่ต้นปี
ใช่
ของคุณพ่อก็ถูกตั้งแต่ต้นปีเลยเนาะ
มันก็น่าจะเดินไปอีกเพราะว่า
ค่ะ
น่าจะมีเก้ากับหกต่อใช่ไหมพ่อ
น่าจะมีน่าจะมีแต่ว่าเดี๋ยวไอ้สามตัวเดี๋ยวให้พ่อคำนวณอีกสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับพ่อ
เออพ่อคำนวณอีกสักนิดหนึ่ง
ครับแล้วงวดนี้เลขเลขออกตรงกับวันอะไรครับพ่อ
วันเสาร์
รู้สึกจะเป็นวันเสาร์นะลูกนะ
วันหน้า
อืม
วันเสาร์
จะออก
โอ้วันเสาร์
อ่า
จะมีเบิ้ลกับหามไหมพ่อวันที่หนึ่ง
วันเสาร์ไม่มีเลย
มันมีซีแต่ หลายเลย
อ๋อวันเสาร์
มี
วันเสาร์ไม่มีใช่ไหมพ่อเบิ้ลกับหามไม่เบิ้ลใช่ไหมครับ
อ่า ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่มีหรอก
อ๋อไม่ไม่เบิ้ล
ไม่เบิ้ล
ไม่หามด้วยใช่ไหมพ่อ
อืมไม่เบิ้ลไม่หาม
วันเสาร์
เดี๋ยวนะ
แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่เบิ้ลคักเบิ้ลแน่เนาะทั้งเลข
จบ
เบิ้ลทั้งเลขหน้าเลขท้าย
หน้าเลขท้าย
ไม่ได้
เลยอ่ะ
ทั้งรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ
เออ
อืม
พ่อจะบอกว่า
ใครตัวสองตัวบ่เบิ้ลอีก
อืมคือคือพ่อวันที่แล้วพ่อมีความมั่นใจว่ามันมันมีเบิ้ลมีหามแน่ๆแหละ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราบังเอิญเราไปจับเบิ้ลหามไม่ถูกเนาะ
ค่ะ
อันนี้เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดหก สามสอง โอเคมันก็
แล้วต่างประเทศวันที่ ยี่สิบ มีตัวไหนบ้างคะคุณพ่อ
ต่างประเทศวันที่ยี่สิบนะลูกเนาะก็มีอยู่แค่สามหางเนาะ อ่าอันนี้จับต้องได้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออ่าขีด วงเล็บให้เนาะ วงให้เลย อ่า อันนี้เป็นตัวรองก่อนเนาะ อ่า
อืมครับ
มีมีแปดสองแปดสามหกเจ็ด
ค่ะ
อ๋อครับ
อ่า อันนี้ค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจแปดสอง
แปดสอง
อืม ค่ะ
ค่อนข้างมั่นใจแปดสอง
ครับ
เพราะว่ามัน มันน่าจะมา
ครับ แปดสอง
อ่า แปดสองมันเป็นวัน
หกเจ็ด
วันจันทร์จันทร์
ค่ะ
โอเค อืม
แปดสองตัวรองแปดสามแล้วก็หกเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
นี่ นี่ จ้าจ้าเนี่ยสองตัวอะไรเห็น
อ๋อครับแปดสองสองแปดนี่ใช่ไหมพ่อ
อ่า นั่นแหละ
คำนวณคล้ายๆกันกับหวยรัฐบาลใช่ไหมพ่อ
เหมือนกันนะลูกใช้ใช้สูตรเดียวกันเลย
อ๋อครับ
อ่าใช้สูตรเดียวกันเลย
เป็นตามาเบิ่นอีกบ่ค่ะพ่อ อั่น วันที่ยี่สิบ
ไม่น่ามีนะเพราะว่าเออแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อดูอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าดูตามนี้แล้วมัน คือมันออกปุ๊บพ่อก็ พ่อก็จะ คำนวณปุ๊บเออก็จะรู้เลยว่าเออมันจะมาเบิ้ลหรือมาหามไหม แต่ ไม่มี
อ๋อครับ
ไม่มี ไม่มี นี่ เดี๋ยวนะให้ดู ของแม่เขาเมื่อคืนเขาก็
พี่อยู่พี่ของข่อย
อยู่ไหนอยู่ไหน อ่า
ไม่อยู่เหลี่ยมนั่น
อืม
อ่า
ของแม่มีตรงกันบ้างไหมคะ
เออเมื่อคืนตรงกันเลยลูก
อืม
อันนี้นี่สิให้เบิ่ง
อ่าให้ดู
<laughs> ของแม่ก็รัฐบาลก็แม่นเหมือนกันเนาะแม่เนาะ
แม่นเหมือนกัน
เจ็ดเก้าตรงๆเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ
ตรงตรงเลยแต่แค่
ฝันแม่น
ที่เราฝันพร้อมเนาะ
เออฝันพร้อม
แต่ฝัน
ค่ะ
ฝันด้วย แต่บังเอิญเราก็ คือว่าไม่ไปไปขัดกันไงพ่อก็ฟังพ่อเออเน้นของพ่ออย่างเดียว
ครับ
เออ
ก็คือคุณพ่อก็มั่นใจสูตรตัวเองเนาะพ่อเนาะ
เออเออมันยังไงอ่ะ
แต่บ่ได้ท่านได้จับคู่ไว้
อืม
ครับ
งวด
ไอ้เมื่อคืนนี้ที่เอา
ไหนวะจับ
ไหนไหนทำมาดิแป๊บหนึ่งดิ
ปี
จะเอามาเข้ากันดูดิ
สูตรข่อยให้เจ้าเฮ็ดนะ
อ่า
เอาตั้งเลย
ให้เอามาเข้ากันโอ้เอาสดๆเลยนะ
เออสด
สดๆ เพราะว่ามื้อนี้วัน
สดๆเลย
เอาเอาลางเอาสาม
ที่มาหาคุณพ่อวันที่สิบแปดนะคะ
อ่าอ่าอ่า
สามตั้ง
ๆเออ
อ่า
สาม
ไม่เมื่อคืนนี้มันออกอะไรเอาสามสาม
เป็น สองสามเอาสองสามเอาสามตั้ง
สองสองเก้า เก้ากันดิ ใช่ไหม
ขีดเส้นใต้สีแดง
อันนี้บน หนึ่ง ขีดหนึ่งหนึ่ง
อ่ะโทรศัพท์
สอง
อืมสี่
สี่ ห้า
เจ็ด
แปด
โอเค
อีกสูตร
อย่างนี้
อืม
หนึ่งอีกสูตรหนึ่ง
อืม อ่าอ่าโอเค
สาม
อืม
นี่ล่างอ่ะล่างเห็ด
อืมอืม สามกับสี่
ห้าห้า
ห้าอ่า
หก
หกเก้า
แปด
ฮะ
แปด
แปดอ่า
เก้า หนึ่ง
โอเค
จับไปเลย
นั่นแหละมันก็มาแล้วไง
มันหกห้าห้าหกก็ได้
อืมอืมอืมหกห้า
แต่มันมีเก่านำ
อืมโอเคหกห้า
มัน มันมีเก่า
แล้วจะต้องคิดว่า
หกห้าละโอเค หกห้าละ
เครื่องนี้มันมันคืออะไร
อืมโอเคโอเค
ครับ
สาม
อ่าโอเคได้ เข้ากัน
เข้ากันใช่ไหมครับพ่อ
<laughs> เข้ากันเข้ากัน
อ๋อครับครับ
เข้ากันเข้ากัน
แต่มันก็มีเก่าอยู่เดะ
อ๋อของ
อืม
ครับครับ
เก้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พ่อดูอีกสักหนึ่งเพราะว่ามัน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 เยอะเนาะ
ครับ
แต่หวยแม่ทำง่ายง่ายง่าย
ถ้าจะมา ถ้ามาทำกันสดๆ
อ๋อ
ง่ายทำปึ๊บ
เนี่ยโอ้มันหลาย
ครับ
มันหลายสูตรเข้ามารวมกัน
แต่มัน
ครับ
ก่อนเนาะ
ก็มีสามสี่สูตรพู้นล่ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าแต่สูตร
ค่ะ
ก็มาตัด
นี้มันเข้า
ออก
ครับอืมของแม่ก็คือคำนวณคนละแบบกับของพ่อเลย
นี่
คนละแบบ
สูตร สูตรที่มันออกเจ็ดเก้าโอ้ยสูตรที่มันออกเมื่อวานนี่เจ็ดเก้า
ค่ะ
อ๋อ
อืม
นี่
ครับตรงๆเลยใช่ไหมแม่
อ่า
อืม
ตรงตรงเจ็ดเก้า
ค่ะ
ที่แม่ทำออกมาก็คือเจ็ด
งวดนี้
อืม
เก้า
ครับ
อืมงวดนี้คำนวณแล้วบ่คะแม่
คำนวณกันนี่ดิ
นี่แหละเอาออกมาเลยหก
อ๋อ
นี่
หานะ
หกห้า
หกห้า
ห้า ไปได้
อ๋อ
อืม
ตรงกันเลยเนาะแม่เนาะ
อ่า
ค่ะ
ตรงกันกับของคุณพ่อเลย
ตรงกันหกห้า
นะครับ
แต่ได้ต้องจับอีก
ตรงกันเลย
ตรงกัน
ค่ะ
อืมครับก็
เดี๋ยว
เพราะว่าสูตรคุณแม่เขาตรงๆเนาะสองตัวนะคะ
ตรงตรงตรงตัว
อืม
แต่แม่ก็
ครับ
งามหกห้าก็ได้
เดี๋ยวเอาไว้
มันต้องฝันอีก
อ๋อ
มันต้องมามามาความฝันมันจะต้องมาอีก
ฝันเกี่ยวกับเลขอีก
ประกอบกันแม่นบ่ค่ะ
อ่าฝันก็เกี่ยวกับเลข
ประกอบกัน
อืม
งวดงวดที่แล้ว
อ๋อครับ
แม่ฝันจังซี่แม่เอาเลขไอ้สามเก่าพ่อไปนอนทับเลย
ครับ
ค่ะ
มันที่ฝันเห็นไก่แล้วก็ก็ตีเป็นเก่าแล้ว
ครับ
ค่ะ
ที่นี่ฝันว่าลูกสาวป่า
อืม
ลูกสาวแม่น่ะซื้อกุ้งแม่นบ่
ค่ะ
ซื้อกุ้งมันก็เก้าแต่ว่ามัน
กุ้ง ค่ะ <chuckles>
มันอั่นซื้อขนมมาให้แม่กินนะ
อืม
ครับ
มันเอาขนม
จ้ะ
อืม
มา มันก็ขนมน่ะมันเป็นเป็นช่อเป็นช่อ
ครับ
แม่ก็ว่าเอ๊ะเลขมันมันมีเก้าแล้วมันมันก็
ค่ะ
แต่ฝัน
สิเก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้าน้
ไอ้ไอ้
อืม
อแม่ก็
ฝันมันก็
คิดอยู่เดะ
มันก็
ค่ะตรงกัน
เออเออแม่ก็คิด
ครับ
ความฝันมันก็
แต่แม่ก็มั่นใจว่ามันมีเก้ามีเก้า
มันก็โอเคเหมือนกันนะ
ครับ
เลยแหละเลข
ค่ะ
อืม
ถ้าฝันจั่งซี้แต่
ก็คือถ้าถ้าถ้าฝันดี
แต่งวดนี้แม่ก็ฝันต่องวดแล้วเดะนี่
อืม
ฝันดีบ่คะแม่
มันก็ฝันดีแต่ฝันมันเกี่ยว
อืม
มันมันสิเป็นแม่คิดว่าถ้าฝันเห็นน้ำมันสิมีหนึ่ง
อืมค่ะหนึ่ง
อืมครับ
เออ
อืม
แม่แม่ฝันเห็นเห็นงัวแม่นี่แหละ
ครับ
มันล่ะไปลงลงหนองนะ
จ้ะ
ลงหนองน้ำแต่แม่ก็ตีเป็น
อืมอืม
สี่หนึ่งเดะ
เนาะ
สี่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
หยังจั่งซี้
ก็
แม่สิมาจับใส่
ท้ายคลิปเออ
เดี๋ยวให้แม่เอาเลขคุณพ่อไปนอนเสี่ยงอีกก่อนเนาะ
เออครับ
อ่า
ค่ะแม่
เดี๋ยวรอ
หกห้า
นอนเสี่ยงนั่นแหละ
ให้เออ
หกห้าสี่เจ็ดเก้าห้า
ถ้าเสียง ถ้าเสียงแล้วฝันดีก็เดี๋ยวค่อยมาดูโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
มัน
ครับ
ค่ะ
มันมันสิฝันแบบใดมีคนเอาของเอาหยังมาให้จั่งซี้น่ะถ้า
ผม อืม
อืม
ครับ
เรานอนเสี่ยงแล้วหรือได้กินของกินหยังได้นั่นได้นี่จั่งซี้น่ะ
ค่ะแม่ เดี๋ยวให้ จ้ะเดี๋ยวให้คุณแม่ไปเอาเลขไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะ
ครับ
อ่าอ่า
อืม
ค่ะเนาะ
อ่าใกล้ใกล้ก่อน
ยังไงก็ฝาก อืม
ค่ะ
ครับผม
ให้ให้ท่านผู้ชมในกดรอกดติดตามนะพ่อเนาะ
รอติดตามไปก่อน
มันมันสิแบบ
กดรอกดติดตามไว้ก่อนนะครับ
อืม อย่าอย่าอย่าเพิ่งท้อ
ค่ะ <chuckles>
ครับอย่าเพิ่งท้อนะครับท่านผู้ชม
ตามแอดมินตามอ่าพ่อไสวไปก่อนสักนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มันต้องมีตรงๆสักงวดเลยนะพ่อ
ต้องมีตรงสักงวดเดี๋ยวมันก็
มันต้องมี
เฉียดไปเฉียดมาเนี่ยฮะ
ครับ
ถือว่าไม่เข้าเนาะอย่างวันที่แล้วก็
ครับ
สามไอ้เจ็ดสามเก้าก็ถือว่าไม่เข้าเพราะว่ามัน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 ไม่ไม่เข้าคู่
มันข้ามโขงนะพ่อเนาะ
ข้ามโขง
แต่ว่าก็ถือว่าเข้าอยู่เดะ
อืม
แต่
ครับ
สำหรับแอดมินเนาะ
ละคนขอ
อ่า
หวยวิ่ง
เพราะว่ามันตัวเน้นเนาะค่ะ
ครับ
แต่แต่ว่าถ้าตัดถ้าตัดมันก็จะถูกอยู่
แล้วตรงๆพร้อม
ใช่
เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดเก้าแค่นั้น
อืมอืม เจ็ด
แล้วก็สามเก้า
อืม
เออ
ครับ
ถ้าตัดนะคะ
อ่า
แล้วแต่บางคนก็ว่าเข้าบางคนก็ว่าไม่
ค่ะ
ไม่แล้วมาตั้งเจ็ดแปดด้วย
เข้าเนาะ ครับ
ค่ะ
ตั้งเจ็ดแปดไว้แล้วมันก็มันก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้าก็เก้าก็ก็มีอยู่
ครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วเจ็ดต้องสองตัวแล้วแต่ว่า
วันนี้ ค่ะ
แต่อันนั้นมันก็ยังว่านะใครจะไปคิดถึงขนาดนั้น
ครับ ครับพ่อ
เนอะ
เดี๋ยวเราก็รอเลขสามตัวเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
งวด
บัดนี้นะคะ
ครับผม
งวดนี้ขอตรงๆนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ถ้ามันได้เดินนี่มันเดินยาวๆเลยนะพ่อ
รู้สึกว่าสิมาบนสองงวดแล้วเนาะค่ะ
เออ ตามที่ดูเนอะมันคือถ้าบอกมาบนมันก็จะมาบน
อืม ครับ
ตามที่ที่คำนวณมาเนอะแต่ว่าก็ไม่ประมาท
ครับ
อืมไม่ประมาท
ค่ะ
ก็คือกันไว้บนล่างดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ลูก
อย่าง ครับ
เป็นไปทั้งล่างทั้ง
ค่ะ
ครับ
บนทั้งเออ
นี่ยกตัวอย่างงวดนี้หกห้านี่กันไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
ก็ก็ก็พอก็คิดอย่างนั้นนะ
ซื้อทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ
ครับ
อืม
หกห้า
แต่หกห้าเนี่ยพอเน้นเลยนะหมายถึงว่าคือพอคำนวณหมายถึงว่าอะไรออกปุ๊บพอคำนวณปุ๊บมันก็มันก็มีตรงกันหมดเลยทั้งทั้ง
ค่ะ อืม
ทั้งทุกสูตรเลย
ค่ะ อีกอย่างตรงกันกับสูตรคุณแม่พร้อม
อืมครับ
ครับผม
เนาะค่ะ
ครับ
อ่าแล้วมันตรงกัน
ไป
ค่ะก็
โอเคท้ายคลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณ
ขอขอบคุณนะคะ ค่ะ
คร
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีครับไปหาลอตเตอรี่แล้วครับเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
ค่ะ
นะครับแนวทางต่องวดของพ่อไสวนะครับผมประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมอันนี้เป็นรัฐบาลไทยนะครับวันนี้ก็มีแนวทางต่างประเทศให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมรัฐบาลไทยมีสองชุดสองตัวสามหางนะครับนี่เป็นต่างประเทศนะครับผมแปดสอง แปดสามแล้วก็หกเจ็ดต่างประเทศนะครับแล้วก็เบอร์โทรของคุณพ่อเผื่อท่านผู้ชมท่านไหนนี่มีโชคมีลาภกับคุณพ่อนะครับผมอยากจะให้สินน้ำใจกับคุณพ่อก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรคุณพ่อได้เลยนะครับผมยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ